มาฝึกอ่านกันนะคะเด็กๆ
หนังสืออ่านอาพาตามานานะคะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 8 ค่ะ ค่ะ เด็กๆเปิดมาหน้าที่ 8 นะคะ ลูกจะมองเห็นรูปภาพอะไรคะ ค่ะ อีกานะคะ อีกาเป็นนกชนิดหนึ่งตัวสีดำนะคะลูก ค่ะ ต่อไปภาพอะไรคะ ภาพปูนะคะ ค่ะคำสั่งเขาบอกว่าอ่านและระบายสีภาพนะคะ ค่ะ ต่อไปเราไปฝึกอ่านกันนะคะลูก เด็กๆอ่านตามครูศรีนะคะ ออ่างสระอี ออีอี กอไก่สระอา กอากา ค่ะ ออ่างนะคะ ลูกเวลาเราอ่านเราก็อ่านว่าอนะคะ ออ่างก็อ่านว่า อ กอไก่ก็อ่านว่ากอนะคะ ค่ะ ต่อไปเราอ่านอีกรอบนะคะ อ่านตามครูศรีนะคะลูก ออีอี กออากา อีกา ค่ะ ต่อไป คำว่าปูนะคะ ปอปลาสระอู ปออูปู ค่ะ ปอปลานะคะ ลูกก็อ่านว่าปอนะคะ ปออูปู ปออูปู ค่ะ เด็กๆฝึกอ่านด้วยนะคะลูก ค่ะ เมื่อเด็กๆอ่านเสร็จแล้ว อย่าลืมอัดวิดีโอให้ครูศรีด้วยนะคะ ว่าเด็กอ่านยังไงนะคะลูก ค่ะ พร้อมกับระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะ ค่ะ ปู ปูนะคะ ตัวก็จะเป็นสี ส้ม นะคะ หรือสีฟ้าที่เด็กๆเคยเห็นนะคะ ส่วนอีกาตัวก็จะเป็นสีดำนะคะลูก ค่ะสำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ เราก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่นะคะลูก ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ